บ้านเมืองเฟืองนะครับ บริเวณในตัวบ้านนะครับ บ้านเก่า เมืองเก่านะครับ ก็จะอยู่เลียบน้ำหลีกนี่แหละนะครับ ถนนในหมู่บ้านก็ยังไม่ได้เทปูนนะ แต่ข้างนอกก็ เทแล้วนะครับ ผมนั่งฟังคนแถวๆนี้เขาจะพูดเหมือนสำเนียงไทยเหนือนะครับสำเนียงเชียงขวางสำเนียงหัวพันกะเลอกะเลอนะฮะ เอ็ดเลอเอ็ดเลอนะครับ ก็แสดงว่าคนทางนี้จะมาจากทางโน้นเยอะเหมือนกันนะครับ แม่บ้านที่เฮือนพักบุญยังนี่ก็ คุยไปคุยมาอยู่บ้านก้อนคำเมืองหมื่นนั่นนะ ตรงข้ามกับจังหวัดเลยอะเชียงคานแถวๆนั้นอะ คุยไปคุยมาก็ ไปอิน ไปอินไปอินกันเลย <laughs> ผมก็เลยไปอินว่าไปอินนั่นอินนี่คุยกัน แกก็ไม่ได้คิดว่าผมเป็นคนไทยนะ คุยไปคุยมาก็เป็นคนทางโน้นนะครับคนทาง เชียงขวางหัวพันนะฮะ หมายถึงว่าพ่อแม่นะครับ สวนอาหารน้ำสามคอน เนี่ยตรงนี้ทางลงไปนะครับเดี๋ยว เย็นๆเดี๋ยวไป เดี๋ยวเย็นๆลงไปกินข้าวนะฮะเนี่ย สวนอาหารน้ำสามคอน ไม่น่าจะไกลเท่าไหร่ ตรงนี้ก็รีสอร์ทนะครับ รีจันซี่ รีสอร์ทไม่ใช่รีเจนซี่นะครับ รีจันซี่ ก็แคมน้ำนะฮะ คือมาแถวนี้ก็จริงๆแล้วมันเยอะนะครับที่พักเนี่ย ใครต้องการแคมน้ำก็เดินเดินดูเอานะฮะได้นะครับ แถวนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นรีสอร์ทที่เขาดังๆหน่อยอย่างแพวังน้ำทิพย์เนี่ยฮะ เฮือนแพที่มันดังๆหน่อยก็บางทีอาจจะเต็มนะครับแต่ไม่มีที่ว่างนะฮะ หาดสามคอนเมืองเฟืองเฮือนแพเฮือนพักร้านอาหารรีสอร์ทนะครับ หาดสามคอนหาดดอนกลางก็ใกล้ๆกันนั่นแหละครับ แล้วก็ทางข้างบนเลยไปก็จะเป็นหาด30,000อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หาดผาตึ้ง ก็อยู่ริมน้ำหลีกนี่แหละครับน้ำหลีกเมืองเฟืองนะครับ ตรงนี้คือบ้านเมืองเฟืองแต่ว่าตัวเมืองเฟืองจริงต้องออกไปอีกสัก 3-4 หลักนั่นแหละฮะ เป็นที่ตั้งเมืองใหม่นะครับ <laughs> แบ่ อ๋อ เนี่ยรู้แล้วว่าทำไมที่มาที่ไปของคำว่าแบ่เนี่ยฮะมันออกเสียงแบ่เงี้ย แบ่ <laughs> ใช่ เหมือนกับแมวฮะก็ออกเสียงตามนั้นอ่ะก็ตัวแมว <laughs> อันนี้แบ่ตัวแบ่ <laughs> ตามเสียงอ่ะ บ้านสามคอนยินดีต้อนรับ เป็นรีสอร์ทนะครับ หาดสามคอนนะตรงนี้เป็นหาดสามคอนนะครับ วันนี้ว่าจะมาหาข้าวกินตรงนี้นะครับหาดสามคอนนี่ครับริมน้ำหลีกนะครับ จะมีหาดอยู่ตรงนี้นะครับ มีร้านอาหารด้วย <laughs> ถือว่าโอเคอยู่ครับมาหาดนี้เขาไม่เก็บเงินผม <laughs> อีกหาดหนึ่งนี่เก็บ10,000นะ <laughs> ผมไม่ไปอีกเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูหาดนี้บ้างครับ มีร้านอาหารด้วยนะฮะตรงเนี้ยนะตรงเนี้ย นะครับ อ๋อมีสะพานข้ามไปนะครับ ดอนกลางน้อยน้ำสามคอนนะฮะ ปัญหาของการเที่ยวเมืองเฟืองนะครับ โดยเฉพาะบริเวณแพเมืองเฟืองเนี่ยคือ ปัญหาด้านเสียงนะครับ ร้านอาหารเขาบรรยากาศดีดีน้ำใสใสนะครับน่าเล่นผมลงเล่นน้ำด้วยนะครับ ที่เมืองเฟืองเนี่ยนะครับ แต่ว่า เขากลับเปิดเพลงแบบเสียงดังอ่ะเพลงตื๊ดนะฮะ แล้วก็แน่นอนนะครับว่ามันมีปัญหาด้านลิขสิทธิ์นะฮะ ถ้าใครจะมาอัดคลิปเนี่ยต้องเอาเสียงเพลงเสียงพิณมากลบแล้วก็บรรยายแบบนี้นะฮะ บรรยากาศมันดีมากเลยนะครับเรือนแพที่เมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์สปป.ลาวเนี่ยนะครับเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวนะฮะผมชอบมากน้ำใสสะอาดนะครับเพราะว่าน้ำมันถูกปล่อยมาจาก เขื่อนน้ำลีนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าเรือนแพหลายๆเรือนแพเนี่ยนะครับเขาจะเปิดเพลงแบบเหมือนเทคเลยนะครับเพลงตื๊ดนะฮะ ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศมันสุดยอดมากๆเลยยามแลงนะครับประมาณสัก 17 นาฬิกาผมมากินข้าวนะครับมาเล่นน้ำนะครับ ก็ ชมบรรยากาศ เล่นน้ำคนเดียวนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับที่ แพเมืองเฟืองนี่นะครับอันนี้หาดสามคอนนะฮะเข้าใจว่าเป็นหาดสามคอนนะครับนักท่องเที่ยวก็จะมาเล่นน้ำกันสนุกสนานนะครับ นะฮะ ทุกอย่างโอเคหมดเลยยกเว้นเสียงเพลงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องเปิดเพลงตื๊ดนะฮะนักท่องเที่ยวก็ไม่มีนะครับแต่เขาเปิดเพลงตื๊ดยาวเลย แล้วก็เป็นหลายๆร้านอาหารก็จะเป็นแบบนี้หลายๆร้านเลยนะครับในเมืองเฟืองนี่นะครับ ผมว่ามันไม่เข้ากับบรรยากาศเท่าไหร่นะฮะแต่โอเคละก็อาจจะเป็นสิทธิ์ของเขานะครับเป็นร้านอาหารเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้วนะครับเขาอาจจะชอบแนวนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ให้ชมบรรยากาศเราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวนี่สนุกสนานกันเลยนะครับเล่นน้ำสำหรับคนที่ชอบเล่นน้ำเนี่ยแนะนำเลยครับ <laughs> คือมัน โอเคมากอะว่าน้ำมันเป็นน้ำมันจะเขื่อนไงน้ำมันจะใสซึ่งแตกต่างจากที่วังเวียงนะครับ อันนี้เนี่ย พอฝนตกเนี่ยถ้าเขาปล่อยน้ำมาเนี่ยมันก็จะหายขุ่นนะครับ เพราะว่าน้ำจากเขื่อนเนี่ยมันเป็นน้ำที่ตกตะกอนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมืองเฟืองได้เปรียบตรงนี้นะครับได้เปรียบเมืองวังเวียงตรงนี้ตรงที่มันเป็นน้ำจากเขื่อนนะครับน้ำหลีกนี่นะครับ ตอนที่ผมไปนี่นักท่องเที่ยวก็ ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเป็นวันธรรมดานะครับผมไม่ได้นอนแพนะครับผมนอน เฮือนพักโอ้ถูกมากคืนละ120,000นะครับ 120,000 กีบหรือราวๆประมาณ200 บาทเองนะครับห้องแอร์นะครับ อยากมาตรงแม่น้ำตรงเรือนแพก็เดินมานะครับก็ ไม่ไกลครับเดินมาสัก 200-300 เมตรก็ถึงแม่น้ำแล้วนะครับ เขาเล่นกันสนุกสนานมากนะครับ แบบ <laughs> คือโน่นลอยมาจากไกลๆโน่นนะครับ แล้วก็ลอยจนไปถึงหาดดอนกลางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็แล้วก็เดินกลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือเสน่ห์ของเมืองเฟืองนะครับ เมืองเฟืองกำลังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยนะฮะ ส่วนนักท่องเที่ยวลาวคนเวียงจันทน์ไม่ต้องห่วงนะครับเสาร์อาทิตย์นี่เต็มนะฮะ เต็มนะครับ อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้นะครับ คือนักท่องเที่ยวเขาไปเช้าเย็นกลับเนี่ยนะครับ ดังนั้นร้านอาหารต่างๆ เขาจึงเอาใจแขกจากทาง เวียงจันทน์นะครับ เปิดเพลงแบบตืดๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ